คุณยอดเป็นไงบ้างครับ
คนไข้ปลอดภัยแล้วครับ ความดันเลือดคงที่แต่มีบางอย่างที่ญาติคนรู้แผลตัดขาเส้นประสาทที่ไปเลี้ยงเส้นเสียงเสียหายมาก คุณยอดอาจจะพูดไม่ได้ตลอดชีวิต
น้องยอด ฉัน
แค่คุณยอดปลอดภัยก็ดีแล้ว ไม่ว่าเขาจะเป็นยังไง แค่เขายังมีชีวิตอยู่ ก็ดีมากพอแล้ว
พูดไม่ได้ตลอดชีวิต
เฮ้ย ครับลุง
ลุงยอดเป็นไงบ้างปลอดภัยใช่ไหม
ก็ พ้นขีดอันตรายแล้วครับแต่ว่า
แต่แต่อะไรก็พูดมาสิว่า
น้องยอดจะพูดไม่ได้ตลอดชีวิตครับ
ไม่ ไม่สิ ลูกสาวฉันต้องไม่เป็นอะไร ลุงบุญฟังฟังฟังฉันนะ พาหนูยอดมาหาฉันให้ได้ ฉันจะพาลูกสาวฉันไปรักษาให้เป็นเหมือนเดิม เข้าใจไหม
ได้ครับเดี๋ยวผมจัดการให้ เรื่องอะไรก็ต้องช่วยมันวะ อยากทิ้งลูกเอง
เข้าไม่ได้ค่ะ
ผมมาเยี่ยมคุณยอดนะครับ
เยี่ยมก็ไม่ได้ค่ะ
เป็นกฎห้ามเยี่ยมเลยเหรอคะ
ค่ะ น้องยอดห้ามทุกคนเข้าเยี่ยมนะคะ แม้แต่พี่ น้องยอดก็ไม่ให้เข้าไปเยี่ยม
ทำไมล่ะครับ
พี่ก็ตอบแทนน้องยอดไม่ได้เหมือนกันนะคะ แต่พี่เข้าใจนะคะ ถ้าเกิดพี่เป็นน้องยอดพี่ก็คงจะไม่อยากเจอหน้าใคร โดยเฉพาะเธอสองคน
แต่เราเจตนาดีจริงๆนะคะ แม้แต่คำว่าขอบคุณ ฉันยังไม่เคยพูดกับคุณยอดเลย จนคุณยอดต้องเป็นแบบนี้
ผมขอลองดูหน่อยได้ไหมครับ แค่ผมคนเดียวก็ได้
คุณยอดฝั่งให้คุณค่ะ
อย่ามาหาฉันอีกเลยนะ ปล่อยให้ฉันรับกรรมในสิ่งที่ทำเอาไว้เถอะ อย่าเจอกันอีกเลย แม้แต่ทนายน้องยอดก็ไม่เคยร้องขอ น้องยอด พร้อมที่จะรับสารภาพ ทุกข้อกล่าวหาโดยไม่สู้คดี
ฝากพี่นุชจี้ไปบอกคุณยอดหน่อยได้ไหมครับ ผมไม่มีทางยอมแพ้แน่ ผมจะมาที่นี่ทุกวัน จนกว่าคุณยอดจะพร้อม นานแค่ไหนผมก็จะรอ
ที่เธอไป ฉันยอมรับและเข้าใจ ไม่ว่าอะไรเธอเลย ยังรักเธอรู้ใช่ไหม
ฝากให้คุณยอดด้วยนะครับ
ใจฉันยังคิดถึง
ค่ะ
เหมือนเคย ไม่มีใครแทนที่เธอได้ เลย ถ้าเราได้เจอกันอีกสักวันอยากถามเธอจำฉัน
เกลียดจังหัวใจที่มันโหยหาแต่ความรัก